คือจะบอกว่าตอนแรกขิงก็แบบ เฮ้ย มันจะหลอกเราหรือเปล่าวะแชร์ลูกโซ่ไหม
แชร์
ขายฝันปะแต่ขิงยอมเสีย 900 เพื่อซื้อประสบการณ์แล้วให้มันจบ จนวันหนึ่งนะ ขิงไปเจอคลิปที่พี่ CKFastwork พูดเรื่องธุรกิจ Amway แบบไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนเลย เขาบอกว่าในต่างประเทศอะคนสำเร็จจาก Amway เยอะมาก เป็นแบบธุรกิจที่มีระบบที่ยั่งยืนได้จริงขิงแบบอึ้ง
ตอนนั้นอะ
ธุรกิจขายตรงธุรกิจแนวเนี้ยมันมีตัวอย่างที่มัน
เลย
work ในต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็น Amway เอยก็ work ในไทยเหมือนกันนะหรือว่า Herbalife อะไรเงี้ยคือมันมีมายาวนานมากเพราะสินค้าของเขาแบบคนใช้จริงๆ เดินเข้าบ้านคนอื่น พี่ก็อาจจะมีโอกาสที่ได้เห็นสินค้า Amway ได้สินค้า Herbalife ได้ จุดขายของ Amway ของ Herbalife คืออะไร ก็คือว่าไหนๆคุณก็กินอยู่แล้ว แต่ไม่ขายไปด้วย ถ้าขายไม่ออกก็ตัวเองก็กินไป พี่ get จุดขายปะคืออันนี้คือจุดขายของ Herbalife กับ Amway ใช่ไหมครับ ธุรกิจมันเหมือนกัน แต่มันผิดมันไม่ได้ผิดตัวโครงสร้างของธุรกิจ มันผิดตัว message ของธุรกิจ ถ้าสินค้าของคุณมันดีจริงๆ แล้วคนกินจริงๆ อันนั้นอ่ะไม่ได้เป็นประเด็นมากแต่ถ้าธุรกิจของคุณไม่ได้ขายสินค้า ธุรกิจของคุณขายฝันอ่ะผมว่านั่นคือปัญหานะ
แล้วมันก็ตรงกับที่พี่ที่ชวนขิงพูดเลยเขาไม่ขายฝันนะเขาแค่บอกว่าถ้าจะทำธุรกิจก็ต้องมีข้อมูลต้องศึกษาเข้าใจความคิดของคนที่เขาทำสำเร็จแล้วพอขิงไปเจอเพื่อนๆในทีมของพี่เขาอะ
เลย ต้อง แล้ว คือแบบ
mindset ดีมากใครชวนให้ขายของเลยนะเชื่อปะเขาชวนให้คิดต่างขิงเลยแบบเฮ้ยเขาจะมาหลอกเราทำไมวะนั้นขิงเลยเปิดใจแบบ
ไม่มี ปะ อะ จาก
100% เริ่มศึกษาธุรกิจ
แล้ว
Amway แบบจริงจังเลยในไทยและต่างประเทศขิงไปหาข้อมูลตั้งแต่ประวัติการก่อตั้งตั้งแต่ปี
ทั้ง เท
1959 ที่อเมริกาเลยนะเวอร์ปะผู้ก่อตั้งคือ
สอง ริชกับ
The Wall คุณเจแวนแอนโดเขาไม่ได้แค่ขายของนะเขาออกแบบระบบธุรกิจที่ใครก็ทำได้ถ้าขยันพอ
แต่ ใคร ถ้า
ซึ่งมันคือแนวคิดธุรกิจแฟร์ๆที่ให้ทุกคนมีโอกาสเท่ากัน
พอ
Amway ยื่นเอกสารธุรกิจขายตรงให้กับรัฐรับรองตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วนะ
ให้กับ
ไม่ใช่ใต้ดินไม่หลบภาษีทุกอย่างมีระบบมีโครงสร้างนี้ขิงยังอยู่ในช่วงศึกษาไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดในโลกแค่บอกว่าสิ่งที่เคยเข้าใจมามันอาจจะผิดไปเยอะเลย
ตอน ขิง แต่ขิง สิ่ง
ใครเคยมอง
ใคร
Amway แง่ลบเหมือนขิง อย่าเพิ่งตัดสินลองฟังอีกมุมบ้าง
ลอง
แล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สาย EP หน้าขิงจะมาเล่าว่าธุรกิจ
อี
Amway ทำเงินยังไงรวยจากมันเพราะอะไรที่ว่าหลอกหลอกยังไงจะเล่าหมดเลยแบบไม่กักกดติดตามไว้เลย
คน และ ขิง